ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับรายการอ่าอะไรก็ได้นะครับอ่าวันนี้วันนี้เรามาอยู่กับอ่าคลิปพิเศษนะครับ หรือว่าแขกรับเชิญนะครับ แต่เขาไม่ได้พูดคุยนะครับ ก็คือ Baimai rov channel นะครับ นี่ครับ คือตอนนี้เขาห้าพัน sub แล้ว แล้วเขาเป็นเพื่อนผมนะครับเนี่ยครับมีก็มีหลายคลิปตั้งแต่ผมดูเขาตั้งแต่คลิปตอนกากๆครับ ตอนแบบอ่อนๆ อันนี้คือบ้านลุงผีนะครับ นะครับเขาโอ้โหเขาอะไรของเขามากมาย อันนี้คือเขาเขาไปบ้านลุงพีนะครับเนี่ยครับเขามีถ่ายลงถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับเขามีถ่ายลงถ่ายรูปมากมายนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผม คือ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ถ่ายลงถ่ายรูป ก็อยากจะมารีวิวแค่นี้นะครับ ก็คือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีเมย่าวันนี้มีมีโยมีโอ้โหเขา <laughs> เยอะมากครับ รายการเขานะครับห้าพันสี่ร้อยสามสิบสองคนนะครับ ที่ติดตามเขาก็ฝากไปติดตามเขาด้วยนะครับ แล้วคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ